สิบแปด เพิ่มสาม ลดเจ็ด มองไปทางซ้ายหักสิบ แล้วใส่เพื่อนของเจ็ดคือ
สอง
เพื่อนของเจ็ดครับ เพื่อนเพื่อนอ่า
สาม
เซตศูนย์ตอบครับ อ่า เขียนคำตอบเลยครับ ข้อต่อไป สามสิบสี่ ลดเก้า ลดเก้า มองไปทางซ้ายหักสิบออกแล้วใส่เพื่อนของเก้าครับ เซตศูนย์ตอบครับ ถูกต้องครับ ข้อต่อไป ยี่สิบสาม ลดสอง ลดหก มองไปทางซ้ายหักสิบ โอเค เซตศูนย์ตอบครับ ถูกต้อง ข้อต่อไป สิบแปด ลดสี่ ลดเก้า เซตศูนย์ตอบ
ไอ้ห้า
ตอบห้าถูกต้องครับ เก่งมาก